អឺចាំរយៈពេលយូរទៅដូរដីដូរអីហើយបងប្អូនខ្លះតែខ្ញុំនិយាយ បាទ បាទសុំទោសខ្ញុំសុំនិយាយបន្តិចទៀតទេលោកឯកឧត្តមនិយាយយ៉ាងចូលយូរណាស់ ហើយចូល កន្លះម៉ោងតែខ្ញុំសុំនិយាយតិចណា
ខ្ញុំ សូម ខ្ញុំខ្ញុំ សូម
เพจมังกรซ่อนตัวได้โพสต์คลิปจากฝั่งกัมพูชาพร้อมระบุว่าในคลิปเป็นนายทหารหนุ่มกัมพูชาฟิวขาดกลางที่ประชุมเสียงระเบิดจากหัวใจทหารแนวหน้ากลางที่ประชุมสรุปเหตุการณ์ปะทะตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งจัดขึ้นในประเทศกัมพูชาได้เกิดเหตุสะเทือนใจขึ้นเมื่อนายทหารชั้นผู้น้อยรายหนึ่งลุกขึ้นยืนกลางที่ประชุมพร้อมระบายความอัดอั้นที่เก็บกดมานานจนถึงสุดขีดเขาแสดงความไม่พอใจด้วยน้ำเสียงโกรธโดยตัดพ้อว่าตนเองและทหารแนวหน้าหลายคนไม่ได้รับเงินเดือนมาหลายเดือนแล้วขณะที่เงินเดือนซึ่งควรจะได้รับก็มีจำนวนน้อยนิดไม่เพียงพอต่อค่าเช่าที่พักค่าผ่อนรถและค่าครองชีพในแต่ละวันจนในบางช่วงแทบไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวทั้งที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่องยาวนานหลายสิบเดือนท่ามกลางความยากลำบากและความเสี่ยงที่ต้องเอาชีวิตเข้าแลกแม้ประธานในที่ประชุมจะพยายามห้ามปรามและขอให้ยุติการแสดงความเห็นดังกล่าวแต่นายทหารผู้นี้ยังคงยืนหยัดเรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานที่กำลังพลแนวหน้าพึงจะได้รับพร้อมกับตั้งคำถามอย่างเจ็บปวดถึงความคุ้มค่าของการเสียสละเพื่อชาติบ้านเมืองในขณะที่ครอบครัวที่อยู่เบื้องหลังยังต้องเผชิญกับความเดือดร้อนและความไม่มั่นคงในชีวิตประจำวันเหตุการณ์ดังกล่าวไม่ใช่เพียงอารมณ์ชั่ววูบของบุคคลใดบุคคลหนึ่งแต่เป็นเสียงสะท้อนจากกำลังพลระดับปฏิบัติการที่ถูกกดทับมาอย่างยาวนานเสียงที่สะท้อนถึงปัญหาปากท้องสวัสดิการและคุณภาพชีวิตของทหารแนวหน้าซึ่งยังคงไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากผู้มีอำนาจภายหลังจากคลิปเหตุการณ์นี้ถูกเผยแพร่ออกมาในโลกออนไลน์ชาวเน็ตในกัมพูชาจำนวนมากต่างแสดงความเป็นห่วงต่อความปลอดภัยของนายทหารผู้นี้เนื่องจากการลุกขึ้นเรียกร้องสิทธิและการเปิดโปงความจริงภายในอย่างตรงไปตรงมาซึ่งอาจนำมาซึ่งผลกระทบต่อตัวเขาเองจนถึงขณะนี้ยังไม่มีรายงานยืนยันอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับชะตากรรมหรือความปลอดภัยของนายทหารดังกล่าวคำถามสำคัญจึงยังคงค้างคาใจในสังคมว่าเสียงของทหารแนวหน้าที่กล้าพูดความจริงจะได้รับการปกป้องหรือจะถูกทำให้เงียบหายไปพร้อมกับความเงียบงันตามแนวชายแดน
អត់មានលេងណោ
ប្រាំ ឆ្នាំ។
បឹង អីនៅបឹងនៅបួអារម្មណ៍ប៉ះពាល់អារម្មណ៍ណាគាត់មើលប្រាំបីដល់ដប់ខែឥឡូវលើហើយប្រហែលឆ្នាំហើយបីឆ្នាំហើយគាត់មើលទៅហើយដូចលោកអុកញ៉ាគាត់មានប្រសាសន៍ថាបងបងខ្លះគាត់អឺចាំរយៈពេលយូរទៅដូរដីដូរអីហើយបងប្អូនខ្លះតែខ្ញុំនិយាយ បាទ បាទសុំទោសខ្ញុំសុំនិយាយបន្តិចទៀតទេលោកឯកឧត្តមនិយាយយ៉ាងចូលយូរណាស់ ហើយចូល កន្លះម៉ោងតែខ្ញុំសុំនិយាយតិចណាគិតមើលទៅខ្ញុំរាល់ថ្ងៃជួលផ្ទះគេនៅមួយខែប្រហែលហាសិបទឹកភ្លើងទឹកអីប្រាក់ខែទាហានបើកមកសងធនាគារអង្គការនោះអេស៊ីឡាប្រាក់ខែមានទាំងអស់នេះឯកសារមានជំពាក់ធនាគារប្រហែលប្រហែលបងហើយលុយយកបងផ្ទះអស់នេះហើយខ្ញុំ អត់បានអីទេ បាទសុំ សុំនិយាយតិចអត់ទាន់បានប្រាំនាទីទេខ្ញុំសុំនិយាយតែប្រាំនាទីទេអត់ទាន់បានប្រាំនាទីផងគិតមើលទៅ
ខ្ញុំ សូម ខ្ញុំខ្ញុំ សូម ចេះខ្ញុំ ស្នើសុំ ថា
គិតមើលទៅនេះខ្ញុំទាហានឥឡូវកំពុងមានបញ្ហានៅព្រំដែនឥឡូវខ្ញុំសុខចិត្តឲ្យមេខ្ញុំដាក់ឈ្មោះខ្ញុំទៅព្រំដែនដើម្បីវាយជាមួយថៃខ្ញុំខឹងថៃណាខ្ញុំដេកស្រក់ទឹកភ្នែកដោយសារដោយសារខ្ញុំខឹងថៃខ្ញុំសង្ឃឹមថាខ្ញុំត្រឡប់ពីព្រំដែនណាវិញខ្ញុំអត់ងាប់ខ្ញុំបកមកវិញឃើញផ្ទះតែខ្ញុំអរគុណអុក ញ៉ាមុន ទុកចប់
បញ្ជូន ឯកសារ បងលឿនវា ព្រោះវា ទាបង លុកឡា
ខ្ញុំ សុខចិត្តសុំមេ ទៅ បេសកកម្មមកព្រំដែន
បាញ់ទៅវា ធំ
ខ្ញុំ ចង់ទៅវាយមួយថៃ ខ្ញុំ តូចចិត្តខ្ញុំ ដេកស្រក់ទឹកភ្នែកពួកឃើញ ប្រជាពលរដ្ឋថៃបាញ់គិតមើលទៅខ្ញុំទាហានមួយហើយខ្ញុំមិនបានប្រាំ
អត់ទេ វាអត់ ទៅ ថតឲ្យ
ขณะที่ชาวเน็ตไทยต่างก็คอมเมนต์กัน เช่น มีแววไม่ได้ตุยดีขอให้ปลอดภัย จริงๆทหารเหล่านี้น่าสงสารมากเลยนะที่ต้องมาเจอกับผู้นำที่เห็นแก่ตัวและเลวแบบนี้ ยังไงก็ขอให้ทหารนายนี้ปลอดภัย ส่งลูกคนอื่นไปตาย แทนที่จะเก็บศพกลับมาทำพิธีกลับทิ้งให้เน่านอนตุยไร้เกียรติเหมือนหมาตัวหนึ่ง คิดแต่จะรบกับไทยแต่อาวุธทหารเขมรไร้คุณภาพ นี้เราจะได้ยินเรื่องราวของกองบัญชาการองครักษ์ บี เอช คิว หรือ Bodyguard of Headquarters องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนว่าได้รับสิทธิประโยชน์มากกว่าทหารประจำการทั่วไปของกัมพูชาหลายเท่า นายทรงฤทธิ์โพเงิน นักวิชาการผู้เชี่ยวชาญกลุ่มประเทศลุ่มน้ำโขง เคยเปิดเผยเรื่องเงินเดือนหน่วยทหาร บี เอช คิว องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนว่าได้รับค่าตอบแทนมากกว่าทหารประจำการถึง สิบ เท่า อีกทั้งหน่วย บี เอช คิว นี้ยังมีอภิสิทธิ์มากกว่าทหารประจำการทั่วไปด้วย คือจะปราบปรามใครก็ได้ เดินไปที่ไหนก็มีแต่คนเกรงกลัว และเป็นกองกำลังที่มีความทันสมัยมาก ในเรื่องของอาวุธยุทโธปกรณ์รวมไปถึงเครื่องแบบมากที่สุด มาดูว่าเงินเดือนของทหารประจำการกัมพูชาได้ค่าตอบแทน หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อเดือน สำหรับพลทหารได้ หนึ่งพันแปดร้อย บาท เงินเดือนทหาร สิบ ตรีถึงร้อยโทประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ถึง สามพันหกร้อย บาท นี่ยังไม่หักค่าเครื่องแบบอาหารที่พัก ค่าหัวคิวที่จ่ายเป็นเงินสด ส่งตระกูลฮุนรวมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีสวัสดิการกรณีการเสียชีวิตในการรบ ได้รับเพียงค่าตอบแทน หกร้อยยี่สิบ ถึง สามพัน บาท ตามชั้นยศพร้อมพวงหรีดพัดลมหนึ่งตัว ส่วนเงินเดือนทหารชั้นยศนายพันถึงนายพล ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง เก้าพัน บาท สำหรับทหาร บี เอช คิว นั้นได้เงินเดือนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นอกจากเงินเดือนแล้ว ทหาร บี เอช คิว ยังได้รับอภิสิทธิ์เพิ่มเติมเช่น ที่พัก สิทธิ์เข้ารับการศึกษา สิทธิ์รักษาพยาบาลไปจนถึงการเข้าถึงผู้นำประเทศ แต่มีกฎว่าห้ามแต่งงานกับชาวต่างชาติ และต้องผ่านการตรวจสอบภูมิหลังของครอบครัวว่าเป็นคนกัมพูชา ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ สำหรับทหารไทยนั้น พลทหารจะได้เงินเดือน หนึ่งหมื่น บาท ชั้นยศจ่าสิบตรีถึงจ่าสิบเอก หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น บาท ร้อยตรีถึงร้อยเอก หนึ่งหมื่นแปดพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท พันตรีถึงพันเอก สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาท ส่วนพลตรีถึงพลเอก ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท ไม่นับรวมเบี้ยเลี้ยง สวัสดิการ บ้านพัก การรักษาพยาบาล ค่ารถเรียนบุตร ปูนบำเหน็จ สามชั้นยศ เป็นกรณีพิเศษ หากเสียชีวิตในการรบ กรณีที่ขณะนี้ในโลกโซเชียลต่างพากันแชร์ เรื่องราวของพลทหารปริยวัฒน์จงทิพย์วัย ยี่สิบ ปี สังกัดร้อยรอ สองหนึ่งสาม กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม เด็กหนุ่มครอบครัวยากจนชาวจังหวัดสุรินทร์ หนึ่งในผู้พิชิตปราสาทคณา เกือบสละชีวิตเพื่อชาติ ถูกสะเก็ดระเบิดเข้าที่ท้ายทอย ทะลุถึงลำคอ ขอคนไทยอย่าลืม น้องเป็นเสาหลักของครอบครัวสี่ชีวิต โตมาจากกระต๊อบไม้หลังคารั่ว มีแม่และน้องวัย สิบห้ากับหกขวบที่ต้องส่งเรียน น้องเลือกสมัครทหารตั้งแต่อายุ สิบแปด อยู่แนวหน้า หวังต่อยอดเป็นนายสิบเพื่อกู้เงินมาซ่อมแซมบ้านให้น้องกับแม่ แต่วันนี้อนาคตเกือบดับ อาการยังหนัก ต้องผ่าตัดอีกหลายครั้ง แม้แต่จะย้ายไปรักษาที่ดีกว่านี้ยังทำไม่ได้ เพราะแม่ไม่มีเงิน แม้แต่ค่ารถมาดูแลลูกที่โรงพยาบาล เด็กคนหนึ่งเสียสละเพื่อชาติ แต่กำลังต่อสู้เพียงลำพัง อย่าปล่อยให้เขาถูกลืม ล่าสุดกรณีนี้กองพันทหารราบที่สาม กรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม ขอชี้แจง กรณีเพจไม่เป็นทางการนำเสนอข่าวการบาดเจ็บของพลปริยวัฒน์กำลังพลของหน่วย ซึ่งได้รับบาดเจ็บถูกสะเก็ดระเบิดที่ต้นคอด้านซ้ายและหลังเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม ที่ปราสาทคณา ผิดไปจากความเป็นจริงจึงขอชี้แจงดังนี้ หนึ่ง อาการบาดเจ็บมีแผลจากสะเก็ดระเบิดบริเวณต้นคอและหลัง ปัจจุบันอาการดีขึ้นแผลแห้ง แต่ตรวจพบโรคไทรอยด์และแพทย์โรงพยาบาลสุรินทร์นัดผ่าตัดไทรอยด์วันที่ สิบเก้า มกราคมนี้ ซึ่งเพจลงข่าวว่าไม่มีโอกาสย้ายไปรักษาในโรงพยาบาลที่ดีกว่านั้นจึงไม่เป็นความจริง สอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการรบทุกนายไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์เพจที่ลงข่าวว่าต้องต่อสู้รักษาเพียงลำพังนั้นไม่เป็นความจริง สาม เงินช่วยเหลือได้รับขั้นต้นราว สี่หมื่นเก้าพัน บาท สามจุดหนึ่ง พลปริยวัฒน์ได้รับบาดเจ็บสาหัสเคสแดงตามสิทธิที่ได้รับนั้นจะได้เงินช่วยเหลือประมาณ ห้าแสน ถึง แปดแสน บาท แต่ทั้งนี้อยู่ในขั้นตอนรวบรวมเอกสารที่เกี่ยวข้องและความเห็นของแพทย์เพื่อยืนยันเบิกรับตามสิทธิที่พึงมีพึงได้ สามจุดสอง เงินช่วยเหลือจากส่วนต่างๆ เช่น มูลนิธิสายใจไทย โดยผู้ว่าสุรินทร์มอบให้วันที่ สิบ ธันวาคม จำนวน สามหมื่น บาท สมาคมแม่บ้านทหารบก สาขาพลรหก มอบเงินช่วยเหลือวันที่ สิบแปด ธันวาคม ห้าพัน บาท พลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์ รองแม่ทัพภาคที่สอง มอบเงินช่วยเหลือ ห้าพัน บาท และจากส่วนอื่นๆอีก เก้าพัน บาท สี่ ทางหน่วยติดตามข้อมูลข่าวสารกำลังพลที่บาดเจ็บอย่างต่อเนื่องโดยจากกองร้อยต้นสังกัด ไม่ได้ทอดทิ้งกำลังพลตามที่ลงข่าวแต่อย่างใด แต่นี้การลงข่าวสารเพื่อหวังเพียงยอดการเข้าถึงการกดถูกใจทำให้เกิดกระแสความคิดเห็นไปในทางที่ไม่ดีต่อหน่วยงานต้นสังกัดอย่างยิ่ง